ต่อเองต่อเองอันนี้แม่นเฮ็ดงานระดับสองปีปลายแล้วเนาะมานี่เนาะ สองปีปลายแล้ว กับทักทายสบายดีเนาะมื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับบ่าวนิรันดร Channel คือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวนิรันดรสิมารีวิวการออกถ่านวิธีการก่อถ่านเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่าวนิรันดรลงมือโดยตนเองเนาะว่ามัน เป็นจั่งใดเนาะความร้อนเนาะ <coughs> มื้อนี้เพราะว่ามันมีสามเตาเนาะ ออกสามเตาแต่ว่าบ่มีคนมาออกบ่าวนิรันดรได้ออกเองเนาะ เตานี้เนาะ เตาใหม่บ่าวนิรันดรออกเองเนาะ ก็ร้อนขนาดเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือที่พี่น้องได้เห็นนี่แหละเนาะความร้อนนี่มันแม่น ร้อนแรงดีสบายดีเนาะมื้อนี้ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บ่าวนิรันดรเนาะ อันนี้เราก็ ตัวนี้ก็คือเขาแพ็คเรียบร้อยเนาะเป็นเบอร์สองตัวติดสกอตสี สีผ้านี่เนาะ เป็นเบอร์สองเนาะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายถ่านนะฮะพี่น้องเรานะครับไปชมกันเนาะสำหรับคลิปนี้จะฝากถึงพี่น้องที่ว่าคนที่ว่าหลงใหลในการเฮ็ดถ่านเนาะถ้าว่าผู้ใดบ่ชอบบ่มักก็เลื่อนผ่านได้เนาะโอเคเนาะไปรับชมได้เลย
¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho, moreno, penetra tu barrio.
กับสบายดีเนาะมื้อนี้เราสิมารีวิวให้พี่น้องเราได้เบิ่งเนาะสิถ่ายหมดครบละเอียดเนาะ อันนี้แม่น มื้อนี้ก็กรรมกรก็มาบ่หลายคนเนาะ นี่เนาะ เกี่ยมแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยมส่งออกอ่าไป เกาหลีแล้วเนาะนี่ I love ลาวนี่เนาะเขาจะเฮ็ดเป็น อันนี้แม่นเป็นเบอร์สองเนาะนี่เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งแม่นติดสกอตสีขาว ถ่านเบอร์หนึ่งเนาะ ขายอยู่แก๊สหนึ่งก็ประมาณสามแสนหกสิบ หกสิบพัน เนาะ แก๊สหนึ่งเนาะสิบกิโลเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่าบ่มีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ โรงงานก็ใกล้สิได้ปิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะจูดก็บ่ได้หลายเตาดอกนี่ <coughs> เตาว่างมีแต่เตาว่างไปทางไหนก็เตาว่างเนาะ มื้อนี้ออกพร้อมกันมีสามเตาเลยเนาะ ปกติมันจะมีแต่เตาหนึ่งสองเตาเนาะมื้อนี้สามเตา บ่าวนิรันดรก็ได้ออกเองอีกเนาะ เตานี้เนาะบ่าวนิรันดรออกตั้งแต่เจ็ดโมงหาก็ได้ สองคุยเพราะว่าได้ถ่านเนาะถ่านมันดำ เดี๋ยวสิไปถ่ายเด็กๆเฮาเอาเข้าพื้นเข้าเตานี่ เข้าเตายักษ์เตายักษ์นี่ บรรยากาศข้างในนี่อันนี้เต้านี่ก็ประมาณราวๆอ่า เจ็ดเมตรกว่าเนาะ เจ็ดเมตรสาว อันนี้มื้อนี้กรรมกรมาสี่คนเข้าเตา นี่
จะพูดล่อๆไอ้ส่วนหน้าแรกยังไม่คุณนำพา
มีแต่คนหล่อๆเออนี่ มีหัวหน้าแรงนี่เป็นคนนำพาเนาะ <coughs> อืม สี่คนเลยนี่
อายมาสี่คนมาเนี่ย <laughs> อ่ะอายมาสี่คนมาเนี่ย
นี่หมอนี่แล้วมันหมักกินเด็กนี่ หมักกินเด็กมันว่าเป็นอมตะนี่หมอหน่อยๆหมอยาวๆใหญ่ๆนี่ กินเด็กมันว่า อันนี้ยังโสดนี่ผู้นี้ยังโสดนี่ สามารถขอเบอร์ได้นี่ ขอเบอร์โทรนี่ Facebook ยังโสด
ชวนลูก
เมียเบิ่งหน้าสวนอีกแล้ว
การนั้นมีเมียเลยสามคนมีเมียแล้วแต่ผู้นี้ยังโสดนี่
สี่คนสิ
เออมาเบิ่ง ก่อถามตัวนี้เนาะ เต้าเบอร์หนึ่งเนาะนี่ เต้าใส่พัดลมเนาะ ถ้าบ่ใส่พัดลมบ่ได้ อุ่นเลย นี่ อยู่พี่ก็ยังรู้สึกถึงความร้อนของเต้าแล้วเนาะ มื้อนี้ออก สามเต่าแบบงามๆรัวๆเลยบ่ได้มีการตัดต่อเนาะตัดต่อก็ส่วนใดส่วนหนึ่งแหละ นี่ก็หาได้สองคุยคือกัน สำคัญเนาะ ออกตอนเช้าพร้อมกันนั่นนี่ อันนี้แม่นเต่าเบอร์สองเนาะ อันนี้แม่นถือว่าเก่งชุดแล้วออกคนละเต่านี่ พัดลม นี่ก็ก่อเองตักเอง เก่ง ก่อเองตักเองอันนี้แม่นเฮ็ดงานระดับสองปีปลายแล้วเนาะมานี่เนาะ สองปีปลายแล้ว อันนี้ไม้เนาะ ไม้ก็บ่มีละช่วงนี้ พืชไม้ละบ่มีคนมาขายเพราะว่าฮอดฤดูกาลเขาเจ้าเก็บเกี่ยวข้าวหน้าปีเลยเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้แบบว่า บ่มีคนมา เฮ็ดงานเนาะแล้วก็บ่มีคนมาส่งไม้ให้เนาะ อืม ไม้ เดี๋ยวสิไปถ่าย แต่บ่าวนิรันดรนี่เอามื้อนี้เอาออกแม่นสองคนเนาะ คนเดียวบ่ไหว ฮ้อน ออกเองเลยมื้อนี้เนาะลงมือเอง นี่ถ่าย กล่าวทักทายสบายดีเนาะเป็นจังไดที่พี่น้องนะครับได้ชมคลิปบ่าวนิรันดรรีวิวเตาถ่านหรือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อของ ต้นเดือนสิบเนาะและใหม่ก็บ่มีเนาะมื้อนี้ก็บ่าวนิรันดรได้มีโอกาสได้อยู่แล้วก็ได้สิถ่ายให้พี่น้องเฮาได้หาได้ชมเป็นจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวนิรันดรเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เนาะติดตามคลิปต่อไปเนาะ